แกคิดว่าลูกเราเป็นลูกปีศาจ
ทำไมครับ เด็กมีอะไรเหรอครับ
อย่าอย่าโดนตัวเขา
เปลี่ยนไปอาจไร้ตะวันที่คอยนำทางแต่เมื่อมี
เขาเข้าใจผิดนะครับคุณตำรวจผมกับแนนเป็นเพื่อนกันไม่มีทางเป็นชู้กันอย่างที่เขาเข้าใจแน่นอนครับ ผมพยายามอธิบายแล้วนะครับแต่เขาไม่ฟังผมเลยเขาเข้าไปทำร้ายแนนแล้วผมก็เข้าไปห้ามจากนั้นนี่เขาก็เอาขวดเหล้านี่มาตีหัวผมแล้วก็วิ่งไล่แทงผมผมก็เลยวิ่งหนีออกมาแค่นั้นเองครับ ทั้งหมดมีแค่นี้จริงๆครับคุณตำรวจ
ขอบคุณมากนะครับ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
ครั้งล่าสุดคุณกับผู้ตายทะเลาะกันเมื่อไหร่ล่ะครับ
ทำไมคุณคิดว่าฉันต้องทะเลาะกับเขาด้วยอะคะ
และถ้าคุณกับเขาไม่ทะเลาะกัน อะไรจะเป็นสาเหตุให้เขาคิดว่าคุณมีชู้กับเพื่อนคุณล่ะครับ
เราทะเลาะกันเรื่องลูกอะ ภูมิจะเอาลูกไปทิ้ง แกคิดว่าลูกเราเป็นลูกปีศาจ
ทำไมครับ เด็กมีอะไรเหรอครับ
อย่าอย่าโดนตัวเขา ตั้งแต่ลูกเกิดมา ผมคิดว่าลูกเป็นตัวซวยมาตลอด แล้วถ้าแกเกิดมา มันก็มีแต่เรื่องแย่ๆ แต่ตอนนี้ ฉันก็เริ่มคิดแล้วอะ
ผู้กองครับ
ว่าไงหมวด
จากการตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยดูน่าจะเป็นอุบัติเหตุครับ ชาวบ้านก็ยืนยันว่าเห็นนายยอดเนี่ยวิ่งหนีผู้ตายจริงครับ
หมวด
ครับ
หมวดเคยได้ยินเรื่องเด็กปีศาจไหม
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตะวันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหายจากนี้